มาพักผ่อนนะครับในช่วงปิดเทอมนะครับ ที่ Beach Walk Boutique Resort นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่รีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องที่เราจองนะครับเป็นห้อง deluxe นะครับ เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ ก็จะมองเห็นวิวทะเลนะครับ ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นคือวิวทะเลนะครับ แล้วก็เรา นอกจากวิวทะเลเราจะมีวิวสระว่ายน้ำด้านล่างนะครับสระว่ายน้ำค่อนข้างกว้าง นี่ครับห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สวยงามครับ มาถึงแล้วนะครับสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างของโรงแรมนี่เอง ครับ และตอนนี้เด็กๆก็ย้ายสถานที่นะครับ มาเล่นน้ำที่ สวนน้ำของทางรีสอร์ทจัดไว้ให้นะครับ ครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ คือซุ้มถ่ายรูปของทาง Beach Walk นะครับ Beach Walk Boutique Resort บางแสนนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับ มาแล้วต้องถ่ายรูปเช็คอินนะครับ และนี่คือบรรยากาศยามเย็นของโรงแรม Beach Walk Boutique บางแสนนะครับ กดออฟลงออฟนะ ถึงแล้วครับทางเข้า Beach Walk บางแสนรีสอร์ท
อีกสี่ร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ Beach Walk Boutique Resort นะครับ มาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือ ดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบมาพักผ่อนนะครับในช่วงปิดเทอมนะครับ ที่ Beach Walk Boutique Resort นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่รีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ Beach Walk Boutique Resort นะครับ อยู่ห่างจากบางแสนประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในก่อนนะครับ ครับเมื่อมาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะครับ ก็ให้เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ลานจอดรถนะครับ นี่นะครับลานจอดรถกว้างขวางเลยนะครับ แล้วก็ จอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็มา ติดต่อที่พักนะครับที่ล็อบบี้นะครับ ของ Beach Walk Boutique Resort บางแสนนะครับ นี่นะครับอันนี้คือบริเวณทางเข้าล็อบบี้นะครับผม ก็ทางเข้าล็อบบี้ก็จะมี บ่อ ปลาคาร์ฟนะครับ จัดสวนไว้สวยงามเลยนะครับ สามารถถ่ายรูปเช็คอินได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีสองบ่อเลยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งพักสำหรับรอติดต่อห้องพักนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เมื่อเรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็ให้มาติดต่อ ห้องพักที่ล็อบบี้นี้ได้เลยนะครับ หลังจากออกจากล็อบบี้มาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นสระน้ำอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่นะฮะสระน้ำอยู่ติดกับห้องพักเลยนะครับ นี่ฮะ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบมาพักผ่อนนะครับที่ Beach Walk Boutique Resort บางแสนนะครับ วันนี้จองห้องไว้สองห้องนะครับ ห้อง สามศูนย์เจ็ด และ สามศูนย์หก นะครับ ก็ เมื่อเราได้การ์ด มาจากล็อบบี้แล้วนะครับ เราก็มาเช็ค ในห้องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่แบบนี้ปะอ่าโอเคแต่แบบนี้เราก็เปิดได้เลยครับ แล้วก็เสียบการ์ดที่ บริเวณช่องเสียบการ์ดนะครับ แล้วก็ เมื่อเสียบการ์ดเสร็จแล้วนะครับ ไฟก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ โอเค ต่อไปเราจะขอพาเพื่อนๆไปดู ที่นอนก่อนเลยนะครับ ที่นอน ก็ห้องที่เราจองนะครับ เป็นห้อง deluxe นะครับ เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ ก็ขนาดประมาณห้าฟุตคูณห้าฟุตนะครับ นอนสี่คนได้สบายเลยนะครับ แต่ว่าในห้องก็จะกำหนดไว้แค่สองคนเท่านั้นนะครับ ก็ ในห้องนะครับ หลังจากที่ได้รับคูปอง รับการ์ดมาแล้ว ก็จะมีคูปอง breakfast อาหารเช้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ในช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่น ในราคา สองพันห้าร้อย บาทเนี่ย ก็จะมีฟรี อาหารเซตช่วงเย็นด้วยนะครับ โอเค อาหารเซตช่วงเย็นเดี๋ยวจะ แสดงไว้ที่บริเวณหน้าจอ โอเค ก็ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เริ่มตั้งตั้งแต่ด้านนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาถึงบริเวณนี้นะครับ ก็เปิดไปดูห้องน้ำก่อนเลยนะครับ ห้องน้ำ นี่ครับ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สวยงามครับผม ก็ในห้องน้ำมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะอุปกรณ์ในห้องน้ำก็จะมีแก้วน้ำนะครับสองใบ ยาสีฟันแปรงสีฟัน แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น cotton bud นะครับ แล้วก็อันนี้คือ อ่างล้างหน้า แล้วก็ชักโครกสวยงามครับผมทิชชู่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ด้านห้องนี้นะครับเป็นห้อง shower ห้องอาบน้ำ shower เปิดเข้าไปนะครับ ก็จะมีแชมพูนะครับ และครีมอาบน้ำนะครับ มีผ้าขนหนูนะครับผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าด้วยนะครับสองเซตนะครับผม ก็ระบบฝักบัวเป็นระบบ shower นะครับ โอเคโดยรวมของห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับค่อนข้างหรูมากๆเลยนะครับ โอเคมาดูสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับ นี่นะครับผม ก็พอเปิดตู้นะครับก็จะเจออะไรบ้างนะครับอันนี้คือชุดนอนนะครับ เป็นคล้ายๆชุดยูกะตะนะครับ มีร่มให้ด้วยนะครับร่มแล้วก็รองเท้าสำหรับเปลี่ยน สำหรับเดินภายในห้องนอนนะครับห้องพักเรานะครับ แล้วก็มีกระเป๋านะครับสำหรับใส่ของสัมภาระนะครับเวลาเราเปลี่ยนชุดไป <coughs> เปลี่ยนชุดไป สระน้ำนะครับก็ หิ้วกระเป๋านี้ไปได้นะครับหิ้วกระเป๋านี้ลงไปได้ใส่เสื้อผ้าชุดนอนชุดอาบน้ำชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีตู้เซฟด้วยนะครับตู้เซฟพร้อมกับนี่ไดร์เป่าผม ไฟฉายขนาดเล็กแล้วก็ไฟฉายขนาดใหญ่นะครับ นี่คือไฟฉายนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย นี่ผ้าพันคอสำหรับ เปิดแอร์แล้วหนาวเราพัดใช้ผ้าพันคอนี้ช่วยให้ความอบอุ่นได้นะครับตู้เซฟแล้วก็ ตั้งระบบ รหัสของเราเองเลยนะครับต่อมาดูตู้เย็นนะครับตู้เย็น ตู้เย็นก็ เป็นตู้เย็นขนาดเล็กๆมินินะครับก็เดี๋ยวต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับ แล้วก็เอาน้ำน้ำดื่มที่เขาแถมมาให้นะมาแช่ครับ ก็สิ่งที่ เป็นเซตของแถมนะครับของโรงแรมนี้นะครับก็จะมี โอวัลตินนะครับ ไว้สองซองนะครับมีกระติกน้ำร้อนต้มน้ำร้อนกินโอวัลตินได้นะครับ แล้วก็มีน้ำดื่มแก้วน้ำแก้วน้ำชงกาแฟนะครับ ทิชชู่นะครับโอเค ก็ด้านอื่นนะครับ อันนี้คือชั้นชั้นวางเอกสารชั้นวางของต่างๆนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้คือน่าจะเป็นน้ำยาปรับ อากาศนะครับดับกลิ่น นี่ครับแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ สำหรับนั่ง นั่ง ดูกระจกนะครับกระจกเงาอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคด้านหัวเตียงนะครับหัวเตียงมีอะไรบ้าง โทรศัพท์สำหรับติดต่อที่ล็อบบี้นะครับ นี่ครับโทรได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือชุดโคมไฟมีสองด้านนะครับด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นก็มีจะมีโคมไฟอีกชุดหนึ่งนะครับ มาดูด้านระเบียงกันบ้างนะครับระเบียงระเบียงนะครับ เปิดยังไง เปิดอย่างนี้เหรอ เปิดแล้ว เปิดแล้ว นี่ นี่ครับ มาดูที่ระเบียงกันบ้างนะครับ ที่ระเบียงก็จะมีเตียง นั่งสำหรับนั่งพักรับลมทะเลนะครับ นี่ครับ นั่งเล่นสบายเลยนะครับ ยามเย็นนี่ลมเย็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ห้องเรานะ ห้องของน้ากบนี่คืออยู่ชั้นสามนะครับ ก็จะมองเห็นวิวทะเลนะครับ ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นคือวิวทะเลนะครับ แล้วก็เรา นอกจากวิวทะเลเราจะมีวิวสระว่ายน้ำด้านล่างนะครับสระว่ายน้ำค่อนข้างกว้าง นี่นะครับ สามารถเล่นน้ำได้ตลอดแนวโรงแรมเลยนะครับ ก็ ขนาดของของสระน้ำก็ประมาณ หนึ่งร้อยประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบถึงยี่สิบเมตรนะครับ ถือว่ากว้างขวาง โอเคครับ ก็ สำหรับ การรีวิวใน ในห้องนอนนะครับ ก็ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจุดอื่นๆ อย่างเช่นล็อบบี้ หรือจุดอื่นๆ ห้องอื่นๆนะครับ หรือตามชายหาดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ากบจะพาไปรีวิวในช่วงหลังจากนี้ครับ ลำดับถัดไปนะครับน้ากบจะพาเพื่อนๆไปชมห้องต่างๆของทางโรงแรมนะครับ เริ่มจาก ห้องฟิตเนสนะครับ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือนี่คือห้องฟิตเนสนะครับ ก็ที่โรงแรมนี้มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับ อันนี้คือ เครื่องออกกำลังกายต่างๆนะครับผม นี่นะครับ ห้องฟิตเนส อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสระว่ายน้ำกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงแล้วนะครับสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างของโรงแรมนี่เองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ เวลาบ่ายสามโมงตรงแล้วนะครับ ก็เด็กๆมาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เด็กๆชอบมากๆนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะลงน้ำนะครับ เรามาดูกฎกติกาของสระว่ายน้ำกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงน้ำกันนะครับ
ไปถูกเปล่าไปผิดป่ะต้องปรับสาย
อันนี้คือข้อปฏิบัตินะครับ ในการใช้สระนะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงตรง จนถึงสี่ทุ่มครับผม นี่นะครับ ให้สวมชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ห้ามปฏิบัติตามป้ายนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมี shower สำหรับล้างตัวนะครับ ไม่ว่าเราไปเล่นน้ำทะเลขึ้นมาเราก็มา ล้างตัวที่บริเวณนี้นะครับ โอเค ลำดับถัดไปนะครับน้ากบจะพาเพื่อนๆไปชมชายหาดของ Beach Walk Boutique Resort บางแสนกันนะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะครับ Beach Walk Boutique Resort บางแสนนะครับ นี่ นะครับอันนี้คือเป็นลานกิจกรรมของทางโรงแรมนะครับ โอเค เดี๋ยว เราไปดูบริเวณ ทะเลชายหาดทะเลหน้าโรงแรมกันดีกว่านะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงชายหาดด้านหน้าโรงแรมแล้วนะครับ ก็วันนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ มาถึงบริเวณ ชายหาดด้านหน้าของโรงแรมเลยนะครับ ก็คลื่นค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้ลมแรงด้วยนะครับ ก็เห็นไกลๆนู่นนะครับ เป็นชายหาดบางแสนนะครับ แล้วก็มีเขาสามมุก แล้วก็แหลมแท่นนะครับ แล้วก็หาดวอนภานะครับ ก็โรงแรมนี้ห่างจากหาดวอนภาประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ นะครับ อันนี้คือโรงแรม Beach Walk Boutique Resort บางแสนนั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวามือนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็น อำเภอศรีราชานะครับเห็นไกลๆ นู่นก็คืออำเภอศรีราชานะครับ แล้วก็เกาะลอยนะครับ ส่วนไกลๆนู่นคือเกาะสีชังนะครับผม โอเคครับ ก็อันนี้คือ สภาพของ ด้านหน้าชายหาดของโรงแรมนะครับ ก็สามารถเล่นน้ำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำในช่วงเย็นๆกันดีกว่านะครับ ช่วงนี้แดดร้อนนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆไปชม บริเวณสวนน้ำของทางโรงแรมนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ เดินไปประมาณห้าสิบเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับบริเวณ เครื่องเล่นสวนสนุกนะครับ สวนน้ำ สวนน้ำที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้นะครับให้กับ เด็กๆมาสนุกสนานกับ เครื่องเล่นต่างๆนะครับของทางโรงแรมจัดไว้ให้นะครับเป็นบ้านบอล ลอยน้ำนะครับ นี่ครับบ้านบอลลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณนี้ จะมองเห็นมุมกว้างนะครับ นี่ครับบ้านบอลลอยน้ำ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสามโมงเย็นนะครับแดดยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกครั้งในช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ นี่นะ สวนน้ำ ของทางโรงแรมจัดไว้ให้นะครับริมชายหาดเลยนะครับ ครับและตอนนี้เด็กๆก็ย้ายสถานที่นะครับมาเล่นน้ำที่ สวนน้ำของทางรีสอร์ทจัดไว้ให้นะครับสนุกสนานกันไปเลยนะครับนี่นะฮะ นี่ครับหลังจากที่เราเล่นสระว่ายน้ำมาแล้วนะครับเราก็สามารถมาเล่นที่ สวนน้ำของทางรีสอร์ทได้เลยนะครับนี่ สวนน้ำอยู่ที่บริเวณด้าน ชายหาดนะครับของทางโรงแรมนี่เองนะครับ นี่นะครับ สวนน้ำ จัดไว้ให้นะครับก็กว้างใหญ่เลยนะครับเล่นสนุกสนานกันไปเลยนะครับ มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะอยู่ติดกับ ชายหาดเลยนะครับ เด็กๆไปเล่นกันกันทางนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตามไปถ่ายให้ดูนะครับ ครับมองไม่เห็นนะครับไปนู่นแล้วนะครับไกลๆนู่นนะครับ ตอนนี้พวกเราก็เลิกเล่นสวนน้ำกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปที่ทะเลกันก่อนที่จะ ไปล้างตัวแล้วก็ขึ้นห้องพักผ่อนกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ฝนตกฝนรอบๆตกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นน้ำทะเลกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่สิบสี่มีนาคมนะครับผม แต่วันนี้จะมีฝนนิดนึงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับดูจากพยากรณ์อากาศนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ฟ้าโล่งครับ แต่ว่าช่วงนี้ที่บริเวณรีสอร์ทที่เราพักอยู่ ฝนยังไม่ลงเม็ดนะครับ จะลงเม็ดที่ศรีราชานะครับ แล้วก็เกาะสีชัง แล้วก็บางแสนบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะที่เกาะ เกาะสีชังนะครับ ตกหนักเลยนะครับ ส่วนบริเวณนี้ยังไม่ตกหนักนะครับ ก็ตกหยิมๆนะครับ ก็สามารถเล่นน้ำทะเลได้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราเล่นน้ำทะเลกันแป๊บนึงค่อยไปทานอาหารเย็นกันนะครับ ครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ คือซุ้มถ่ายรูปของทาง Beach Walk นะครับ Beach Walk Boutique Resort บางแสนนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับ มาแล้วต้องถ่ายรูปเช็คอินนะครับ เป็น signature สัญลักษณ์ที่นี่เลยนะครับ และนี่คือบรรยากาศยามเย็นของโรงแรม Beach Walk Boutique บางแสนนะครับ นี่นะครับ ประดับไฟสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นี่คือรอบๆ จุดหน้าโรงแรมนะครับ ริมชายหาดเลยนะครับ นี่นะครับ จุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นนางเงือกนะครับ นี่ครับสวยงามครับผมยามค่ำคืนครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ บีชวอล์กบางแสนครับผม มาดูริมชายหาดกันบ้างนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นช่วงหกโมงครึ่งนะครับ ฝั่งนู้นคือบางแสนนะครับฝั่งนี้คือ ฝั่งถัดมาคือหาดวอนภานะครับ แล้วก็ตรงนี้คือหน้าโรงแรม Beach Walk Boutique Resort นะครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็น อำเภอศรีราชานะครับกับเกาะลายนะครับแล้วก็เกาะ สีชังนะครับ นะครับ ที่ท้องทะเลนะครับมีคนเล่นเซิร์ฟนะครับเรือใบด้วยนะครับ นะครับ สวยงามครับสวยงาม ครับตอนนี้อาหารเย็นของพวกเราก็มาแล้วนะครับก็ประกอบด้วย ห่อหมกทะเลนะครับสองเซตด้วยกันนะครับแล้วก็ ผัดคะน้ากุ้งนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับแล้วก็ มีไก่ทอดนะครับ แล้วก็ welcome drink นะครับก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่โซดานะครับ แล้วก็อันนี้ส้ม น้ำส้มนะครับ น้ำส้มโซดานะครับ แล้วก็ข้าวสวยนะครับเดี๋ยวมานะครับข้าวสวยมาอันนี้คือโปรโมชั่นของทางโรงแรมนะครับ ก็ในราคาที่พัก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทและ เราจะมีอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้ครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะทานอาหารเย็นตามเมนูที่ได้รับมาในวันนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับข้าวสวยมาจาก ศูนย์อาหารนะครับมาบรรจุแบบนี้เลยนะครับบรรจุเป็นถ้วยมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ไม่เคยทานถ้วยแบบนี้มาเลยมาก่อนเอ้ยมาก่อนเลยนะครับ โอเค ครับสำหรับวันนี้นะครับตรงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวันศุกร์นะครับซึ่งวันศุกร์นะครับลูกค้าก็เข้ามาพัก เกือบเต็มเหมือนกันนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับทางโรงแรมแจ้งว่า จะเต็มเกือบทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับยังไงก็ จองล่วงหน้ากันก่อนนะครับถึงจะมาพักที่นี่ได้ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ยามค่ำคืนที่บริเวณหน้าโรงแรมกันบ้างนะครับ บริเวณหน้าโรงแรมนะครับ จุด หน้าโรงแรมก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับ บ่อปลาคาร์ฟยามค่ำคืนก็ยังมองเห็น ปลาว่ายน้ำทั้งสองบ่ออยู่นะครับ ก็ยังพอมองเห็นนะครับแสงสีค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือทางเข้าไปล็อบบี้นะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ล็อบบี้นะครับยังทำงานกันอยู่นะครับ ส่วนสระว่ายน้ำในช่วงกลางคืนนะครับ ก็ยัง เล่นได้ถึงสี่ทุ่มครับ ก็ยังพอมีลูกค้ามาเล่นอยู่นะครับ ก็สำหรับห้องที่ติด สระว่ายน้ำก็สามารถเล่นได้ยันสี่ทุ่มเลยนะครับ โอเคครับผม